สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ อ่าหลังจากนึ่งข้าวสุกนะคะภาษาก็มาทำกับข้าวนี่ทอดหมูนะคะ ทอดหมูสามชั้นนะคะ ส่วนลุงเสือก็ มาต้มปลาไหลนะคะ มาต้มปลาไหลไว้แล้วก็ไปไถนาต่อนี่นะคะลุงเสือต้มปลาไหลนะคะ ต้มเป็ดนะคะอ่า ต้มเสร็จแล้วก็ไปไถนาต่อแล้วนะคะตอนนี้เนาะ เดี๋ยวภาษาก็ทอดหมูนะคะ ทอดหมูสามชั้นนะคะก็ที่ หมักไว้นะคะหมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตอนนี้วันนี้ลุงพลก็น่าจะมาไถนานะคะ เดี๋ยวภาษาจะพาเดินไปดูลุงเสือไถนาแป๊บหนึ่งนะคะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอหมูนะคะเดี๋ยวรอหมูสุกก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวไฟจะไหม้กระทะลืมไปนะคะว่าทอดหมูไว้ ทอดหมูก่อนนะคะตอนนี้ นี่นะคะ หมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ สะเด็ดน้ำมันนะคะ สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ นี่นะคะสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นย่างเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราก็อุ่นกันเลย วันนี้นะคะก็ ภาษาก็เตรียมนะคะเตรียมน้ำแข็งนะคะเพราะว่าเราจะไปซื้อเขาทีละสิบบาทยี่สิบบาทมันก็เปลืองนะคะวันนี้เอาลงเป็นกระสอบไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะภาษาก็เตรียมไว้นะคะอ่ากระอ่า กระสอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าแขกก็มาเยอะช่วงนี้นะคะเนาะ <laughs> ก็พวกยูทูบเบอร์ก็ตามลุงพลนะคะเนาะ ค่ะก็เหนื่อยนะคะภาษาเหนื่อยเนาะ ค่ะเมื่อเช้านอน อ่า ลุกขึ้นมาก็หน้ามืดนะคะเนาะก็เลยพักนะคะวันนี้ก็จะ ไม่ค่อยเห็นคลิปภาษาเท่าไหร่นะคะเมื่อเช้าเนาะเพราะว่า อ่าเป็น หน้ามืดนะคะเนาะอ่าเป็นหน้ามืด ภาษาก็นั่งนอนพักผ่อนอยู่ สักพักหนึ่งนะคะก็ข้าวก็มานึ่งตอนสายๆนะคะ อ่ากับข้าวก็ลุงเสือก็มาทำนะคะ ไปไถนาแล้วก็มาทำกับข้าวนะคะลุงเสือเนาะมาต้มปลาไหลนะคะ แล้วก็ไปไถนาต่อนะคะ เดี๋ยวภาษาจะพาเดินไปดูลุงเสือแป๊บนะคะ อืมลืมปิดพัดลมเดี๋ยวนะคะ หาขาตั้งกล้องก่อนนะคะ จะได้ไม่สั่นนะคะเนาะ ช่วงนี้ก็แดดร้อนด้วยนะคะอากาศร้อนนะคะ ก็ อากาศมันร้อนด้วยเนาะมันก็ อย่างว่าภาษาก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่าไหร่นะคะ อ่าก็เลยเป็นหน้ามืดๆนะคะ นี่ค่ะทอดหมูก็เสร็จแล้วนะคะอ่านี่ทอดหมูสามชั้นอันนี้ก็ ต้มปลาไหลลุงเสือนะคะลุงเสือต้มเป็ดนะคะเมื่อวานแกงอ่อมบ่าวนุทำเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูลุงเสือไถนาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูลุงเสือไถนากันนะคะ ไม่ยอมหยุดเลยนะคะลุงเสือ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ อยู่ไกลๆนะคะอยู่ไกลๆเห็นไหมคะ <coughs> นี่นะคะ ลุยไม่ถอยนะคะ ลุงเสือนะคะ ลุยต่อนะคะ หลังจากไปทำกับข้าวเสร็จแล้วก็มาลุยงานต่อนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นศูนย์เด็กเล็กนะคะ เดี๋ยวป้าสาจะพามาดูใกล้ๆนะคะ เพราะที่นาปู่ก็จะอยู่ติดกับศูนย์เด็กเล็กนะคะเนาะ ค่ะ ลงไปข้างอ่าลงไปก็จะเป็นอนามัยนะคะ อยู่ติดต่อกันนะคะ นี่ค่ะหลังคาแดงๆนะคะ มีอ่ามีถนนนะคะ มีถนนคอนกรีตด้วยนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นคอนกรีตแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลุงเสือก็เกตทางให้มัน อ่า นี่ค่ะ เพราะว่าต้นหญ้าขึ้นรกนะคะ อันนี้ศูนย์เด็กเล็กนะคะ อันนี้ศูนย์เด็กเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ อยู่ติดกันเลยนะคะ อยู่ติดเลยนะคะ นานะคะ ลุยต่อนะคะ ลุงเสือลุยต่อค่ะ ภาษาก็เป็นเหนื่อยๆนะคะ วันนี้เนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนนะคะเนาะ แขกทั้งวันเนาะ ค่ะ เราก็ต้องอ่า คอยดูแลนะคะ ทำกับข้าวกับน้ำนะคะ ตื่นมาเช้าๆก็จะหน้ามืดนิดนึงนะคะ ไถนะคะ ไถรอลุงพลนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นที่นาของปู่ผ่องนะคะ อยู่ ข้างบ้านภาษาเลยนะคะนะตัวนี้นะคะ อยู่ข้างบ้านเลยนะคะ ลุงเสือลุยแล้วนะคะ เริ่มคล่องแล้วนะคะ ลุงเสือเริ่มคล่องแคล่วแล้วนะคะ อ่า เริ่มชำนาญแล้วนะคะ ถอยหน้าถอยหลังได้สบายแล้วนะคะ อ่า เมื่อวานลุงพลก็อ่าก็สอนกันอยู่พักหนึ่งนะคะเนาะลุงพลก็สอนลุงเสือนะคะ ว่าทำยังไงยังไงนะคะ อ่า ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ ตอนนี้เนาะ ไปทำกับข้าวเสร็จแล้วก็มาลุยต่อเลยนะคะ ลุงเสือเนาะ ค่ะ โชเฟอร์นะคะ รถกระแดงเสื้อกระแดงนะคะ นี่ค่ะ ลุยต่อนะคะ ลุยงานต่อนะคะ <laughs> เหงื่อท่วมแต่เช้าเลยนะคะ ลุงเสือนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ